สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำอาหารอะไรเหรอ อาหารเที่ยงนะคะ วันนี้ของของสีเด้อ ก็เป็นแกงเห็ดฟางค่ะนะคะเห็ดฟางแช่แข็งแหละ อืม แล้วก็จะมีผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีผัก ใบแมงลัก แล้วก็มีไอ้อะไรนะเขาเรียก ต้นอะไรนะ ผักขยงค่ะ หรือว่า ภาษาอีสานก็ผักขะแยงนะคะ ก็ผักอีตูเนาะค่ะ แล้วก็มี พริกก็เก็บมาจากหลังบ้าน แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูดแค่นี้เอง แล้วก็มีปลาร้าปลาร้า <coughs> แล้วก็มี ผงปรุงรสนะคะ แค่นี้เองง่ายๆค่ะทำหม้อเล็กๆวันนี้ทำหม้อแค่นี้ นะคะ นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ นี่ ใส่ลงไปเลยตำพอหยาบๆนะคะ วันนี้คลุกไม่ได้ตำ ไอ้นี่ไม่ได้ตำเยอะ ไม่ได้ตำละเอียดนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะนิดนึงแล้วก็ผงปรุงรสไปด้วยนะคะ โอเค น้ำล้างครกของเราไม่ลืมนะคะ สูตรคุณย่า คุณย่าบอกว่า น้ำล้างครกจะอร่อย โอเค เอาให้เดือดแป๊บนึงนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยเลย รอก่อนแป๊บนึงนะคะ ให้เดือดก่อนค่ะ เดือดแล้วอือโอ้โหกลิ่น ใส่ปลาร้าลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป โอ้โห ใส่เห็ดลงไปเลย ตามด้วยเห็ด กินเองใช้มือก็ได้ค่ะ ไม่ใส่ถุงมือ ว้าย นี่เลย รอแป๊บนึงนะคะ นี่ไงเดือดแล้วใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะคะนิดนึงเนาะ ไม่มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงเนาะ ว่าเห็ดเนี่ย แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ต้มนานเนาะ ชิม ตามใจชอบโอ้โห ใส่น้ำปลา ใส่ผักลงไปเลยนี่ ใส่ผักขะแยง ผักขะแยงผักอีตู สุกแล้วค่ะนะ อืมเป็นไง โอ้โห ยั่วๆเลย สุกแล้ว โอเค ไปทานข้าวกันค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะทำอะไรต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อืม